ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะส่งนะคะ
เหมือนกับลุยป่าเลย
ของขวัญของฝากนะคะ จากภาคใต้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์ตั๊กนะคะ เพื่อนๆน่ารักสิ
เล็กๆก็น่ารักนะเนี่ยนะ กินทั้งลูก
น่ารัก
ใช่สิ 3 ตัว 100ใช่ไหมเนี่ย
เอา
เอาไปเลย
ส่งเขาส่งไปเลยเนี่ยอี้ส่งไปอุดรได้
เออส่งไปเลยส่งไปเลย ใช่ใช่ นี่4 ตัว 100
แล้วลูกเอาอันนี้
กะปิมีเยอะแยะที่บ้านเนี่ยเอา ขึ้นดาบ ก็ไม่กินเนาะดาบก็ไม่อะไรก็ไม่รู้ ไอ้อย่างชอบอยู่นะ ไม่ นั่นไม่ก็กับพี่ ตั้งแต่พี่กระเพาะกันเหรอ
กันมันง่ายกันมันไม่ง่ายโลกก็ไม่ง่าย
ไม่อยู่ที่ขนาดที่เหรอที่อยู่เหรอ
ภูเรือภูแลอะไร
เรื่องขนาดนี้
ของแถวบ้านนอนได้ไปตามโอเลย
น่ารัก
แม่กินไม่ได้
3 บาท
โอเคแต่แค่นี้แหละแม่ ขอบคุณค่ะ แวะลงซื้อของฝากนะคะเพื่อนๆตรงบริเวณคลองท่อมนะคะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าต่อไปอย่างที่จังหวัดตรังแล้วก็เข้าพัทลุงนะคะ
ไปไม่แวะไหนแล้ว
เสร็จแล้วทีนี้ไม่ตรังมันเป็นทางผ่านแหละแต่ว่าก็ตรงนี้เป็นจุดที่ขายสับปะรดถูกมาก5ลูก100นะคะแล้วก็
ดัง
ลูกละ3 บาทก็มี
ลูก 3 บาท 4 บาท
ลูกละ3 บาทลูกเล็กๆอ่ะ
3 บาท 4 บาท
แล้วก็ปลาพวกป
5 บาท
ลาแห้งอะนะคะ ก็โอเคแล้วเดี๋ยวจะซื้อไปฝากนะคะส่งไปฝาก นะคุณพ่อคุณแม่พี่ตั๊กด้วยนะคะอาจารย์ตั๊กเรานะคะเดี๋ยวก็จะส่งไปทางไปรษณีย์นะคะน้ำใจไมตรีที่มีให้กันค่ะเพื่อนๆนะคะพี่ตั๊กยังมาเมืองไทยไม่ได้ก็นะคะฉันมาเดี๋ยวก็ถือว่าถือโอกาสนะคะ เอาของกินนะคะประจำท้องถิ่นภาคใต้เรานะคะส่งไปให้พ่อแม่พี่ตั๊กที่อีสานนะคะทานดูนะคะเพื่อนๆค่ะนะเพราะพี่ตั๊กก็ดีกับแชมนะคะเนาะ นับถือกันรักใครกันสับปะรดก็โอเคนะ โอเคค่ะไปกันค่ะไปต่อค่ะ
ถึงปลอดภัยถึงว่า20 บาทนั่นแหละ
เออมันกันไม่ให้เราแซงนะเนี่ย
กันอยู่ไหมเนี่ย
นี่นะคะ
ไปเที่ยวกันเนี่ย
เมืองไทยนะ
ไอ้พวก
Amazing Thailand ค่ะช่างจูไหนไหนคืออะไร
ไม่เดี๋ยวพนักงานโรงแรม
ผมไม่รู้หรอกว่าเขานำขบวนใครอะแต่ว่าเขากันไม่ให้เราแซงเลยแล้วก็แช่ขวาอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่
คือเหมือนถนนเป็นของเขาเองอะครับเนี่ยแหละคือเมืองไทยครับ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ถ้าเป็นเสด็จเราจะไม่ว่าเลย
ใช่นี่แหละโน่นนั่นหัวท้าย
เราไม่รู้หรอกว่าเขาคือใครกันหัวท้ายหมดเลยเลยกันหมดเลยตำรวจนะครับ
เนี่ยไม่กันเราไม่กันเรากันเราไหม
ใช่
เราแกล้งแซงขวานี่
เนี่ยเราจะแซงอยู่เนี่ยเราก็ไปไหนไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ใช่ นี่กันมันแตกขึ้นไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่มันส่งต่อคันหน้าให้ปิดท้าย เห็นป่ะมันเป็นช่วง เดี๋ยวมันจะกันหลังไม่ให้เราแซงเนี่ย
เออ อันนี้กูโอเค
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคันนี้มัน
นี่พวกมันบอกคันเนี้ย
พวกมันเนี่ยมันส่งต่อเนี่ยมันส่งต่อให้สภ.เนี่ย
พวกมันทั้งนั้นแหละ
เออเออเออใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวดูนะเหมือนถนนเป็นของเขาเอง
เออเป็นไอมันส่งต่อให้สอนอไอ้พัทลุงอะใช่ป่ะ
ใช่
เออใช่ไว้นั้นมันแซงขึ้นมาใช่ป่ะ เห็นไหมเนี่ย
ลูกก็ไม่สนใจลูกแซงเลย
นี่ Amazing Thailand มากค่ะ
เป็นเจ้าถนนได้ไง
เราเป็นประชาชนเราเสียภาษีเหมือนกัน
ใช่
ทำมาหากินเสียภาษีเหมือนกัน
ถ่ายไปเลยทุกคันเลยจอย ลูกกันกูด้วยแล้วกันไอ้เหี้ย
เขาบล็อกยาวเลยนะคะ
กันกูด้วยแล้วกัน
ยาวเลย
แซงแล้ว
ก็คือใครเสด็จไม่สนใจ
ไม่ใช่เสด็จ
ไม่เขาไม่ได้เสด็จหรอกไม่ถ้า
สน
หี
สน
หลวงไม่ใช่
แตดอะดิ
ถ้าหลวงไม่ใช่อย่างนี้ครับ
เฮ้ยนี่สภ.ศรีนครินทร์นี่
<laughs>
หี
จากกรุงเทพหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้จากกรุงเทพใช่
จากกรุงเทพอ๋อ
อันนี้หีแตดอะดิขบวนหีขบวนแตด
ตำรวจ นี่รถตำรวจไหมไม่รถตำรวจไหมจู รถอะไร
รถตำรวจ
ตำรวจใช่ไหม
มาปิดโอ้โห
มาจากกรุงเทพเลยเหรอเนี่ยคันนี้
ใช่
ขบวนกรุงเทพทั้งนั้นแม่
คนดังคนดังสายคนดัง
สงสัยคนดัง
โอ้คนดังคนดังคนดัง
คนดังแต่ต้อง เราก็มีสิทธิ์
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
เมื่อกี้ไอคันเมื่อกี้ตอนไม่ให้เราแซงนะพยายามปิดท้ายนะ
เออเออ
พยายามปิดท้าย
ไม่เป็นไร ตีคู่ไปกับมันก็ได้
ถ้า เดี๋ยวเขาจะลองแซงดูนะ
ไม่ต้องหรอกเจอ
ไม่ได้อย่าไปเราเห็น
ไม่เป็นไรอ่ะเรามีสิทธิ์เราขับรถนะเราอยู่เลนเราเขาอยู่เลนเขา
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะส่งนะคะ
เมื่อจะลุยป่าเลย
ของขวัญของฝากนะคะ จากภาคใต้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์ตั๊กนะคะ เพื่อนๆค่ะน้ำใจไมตรีคนไทยในต่างแดนมีให้กันเสมอค่ะนะคะ แม้ว่าตอนนี้พี่ตั๊กยังไม่กลับมานะคะ เชื่อว่าพี่ตั๊กก็คงจะดูคลิปนี้อยู่นะพี่ตั๊กค่ะนี่ค่ะหวังว่าพ่อแม่พี่ตั๊กคงจะชอบนะคะ ส่งไปให้อีสานค่ะ ก็จะเป็นพวกปลาแห้งจากจังหวัดกระบี่นะคะแล้วก็มี อะไรนะแม่
เคยหวาน
เคยหวานค่ะนะคะ
จากดีหวานให้เคยเลย
คุณผู้ชมก็นะคะ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปส่งเคอรี่ใช่ไหมจู นะคะ เดี๋ยวช่างจูจะพาไปค่ะ โอเคค่ะ
ตรงนี้อ่ะ
ส่งตรงนี้
ตรงนี้โอเค
คุณนายมันนี่ ทักทายสิหรือว่าเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
โอเคได้ รอน้าสาวส่งที่อยู่มาอยู่นี่
เออ
ส่งให้ทีเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวโทรหาน้าสาวอีก ทีหนึ่ง
โอนเงินสะดุดอะไรพัสดุด่วน
ถึงแล้วค่ะจุดส่งของเคอรี่เคอรี่เคอรี่
ปลบ ประกัน 1 2 3
อ่ะ นะ ก็เดี๋ยวเราไปส่งของกันค่ะ ก่อนแรกเลยคือจะต้อง แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะกับการส่งไปรษณีย์เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาไหว้เจดีย์นะคะบรรพบุรุษกัน
ไม่มีพวงมาลัยขายเนาะเวลายกมือไหว้อะ
ยกมือไหว้ลูกก็ไปยกมือไหว้กับอีจูแล้วตอนนั้นอะเดี๋ยวพาแม่ลงไปไหว้
แม่หนุ่มจากขายแม่ขาย
เออ
นี่หนุ่มจากกระชาขายเจ้าเนี้ย
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูไปเดี๋ยวไปไหว้ตายายก่อน
เจ้าโปรดเจ้าโปรด
เจ้าโปรดของจูจูแอร์เขา
เออ อะไรนะ
เจ้าโปรดของลูกไงตอน มาพัทลุงต้องกินขนมจากร้านนี้
เออต้องเขียนถึงจากอันนี้
ไปไหว้ยายก่อน
ไปไหว้ยาย
บรรพบุรุษเรานะคะ
ค่อยๆนะจุดตรงนี้
ระวังนะจู
มันเข้าไม่ได้ติดเสา
เข้าไม่ได้เดินไปเดินไปเดินไปนะ
อ่ะก็ไม่แล้วก็เดิน
เดินไป
เดี๋ยวก่อนนะตอนนั้นน้าสาวมารถน้าสาวยังเข้าได้เลย
เดินมาไอ้นี่
เดินเถอะแม่ ตอนนี้นะคุณแม่ค่ะ เราจะมาไหว้บัวนะคะเขาเรียกว่าภาษาใต้เขาเรียกว่าบัว บรรพบุรุษนะคะซึ่งบัวเนี่ยก็คือ
ที่บรรจุกระดูกบรรพบุรุษ
ที่บรรจุที่เก็บกระดูกบรรพบุรุษนะคะที่
นี่
วัดหานเทาอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงค่ะนะคะ สำหรับสาวพัทลุงนะคะบรรพบุรุษเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ที่นี่
ทำไมเราอยู่ไกลต้นงิ้วจัง
ต้น จริงๆในต้นหลัง
สาระ
ตามหมู่ท่าบ่อลูกมาป้อนมาจากไหนลูกป่าลูกป่าล้านมาไว้นะให้ลูกครอบครัวลูกมีแต่ความทุกข์ความเจริญนะมากับคุณ
ป้าจัดนะ
ป้าจารย์
ป้าจัดหลานมาหานะคะป้าจัด
ยายเจิมตาดำ หลานมาไหว้นะ
คิดถึงเสมอนะป้าจัด
ขอให้ลูกมีความ
ขอให้ลูกหลานมีแต่ความเจริญนะคะ
ความเจริญนะป้านะร่ำรวยร่ำรวยนะป้า นะยาย
คุ้มครองพ่อ
ตาดำยาย
ยายป้าจาตา
ความ
เจิม
ดำ
เจริญ
ป้าจัดป้าพรด้วยไหมแม่
หลานมาไหว้นะ
ทวดทวดยายด้วยลูก
ทุกๆคนนะคะทวดด้วยค่ะหลาน
ด้วยครับบรรพบุรุษ
มาไกลนะคะมาไหว้บรรพบุรุษ
มาไหว้
ก็ขอให้นะคะ บรรพบุรุษช่วย
เจริญเจริญเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
นะ อวยพรให้หลานมีแต่ความเจริญนะคะ
ทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้น
เป็นทองไหลมาเทมา
ขายอะไรก็ขอให้ปังนะคะ
เจริญปังปังกันมา
ปังปุริเย่ค่ะสืบไปสืบไปค่ะนี่ค่ะบรรพบุรุษของดิฉันที่วัดหานเทานะคะ
นึกถึงตอนที่ความพิธีบวชไหม
ช่างจูมาบวชที่นี่นะคะช่างจูมาบวชตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับทำพิธีบวชที่เนี่ยครับ
หรอคะมาบวชตั้งไกลใช่มาบวชที่พัทลุงนะคะ
ป้าจัดก็บอกให้มาปวดนี่
เพราะว่าป้านะคะ
ป้าจัดก็ให้มา
ครอบครัวเอาจริงๆอ่ะก็บรรพบุรุษเราอยู่ที่พัทลุงอ่ะนะคะ
ป้าจัดให้มานี่
ก็ ซึ่งป้าเขาเสียไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ
ก็สั่งไว้
เขาสั่งไว้ ว่าถ้าจะลูกหลานจะบวชนะคะต้องมาบวชที่นี่เท่านั้น ที่หานเทานะคะที่บ้านเกิด
ไม่ได้อย่าเข้าไป
เข้าไป
ไม่เข้านะช่วงโควิดด้วย
สกปรก
ก็บอก
สกปรก
ไปซื้อหนมจากกิน
มีหนมจากเจ้าประจำ
คือกูชอบกินร้านนี้
เดี๋ยวขับรถไปดีกว่าจู
แล้วขับรถไปสิ
ต้องเดินไกล
มันออกผ่านทางนั้นอยู่แล้ว
ได้ของฝากกลับบ้าน
อะไร
เดี๋ยวก็กิน <laughs> แม่เชื่อไหมของกินเยอะเหลือเกินเราซื้อกัน
นี่ไงได้ของฝากกลับบ้านบอกลาพาเดินเฮโร่
เวลาเดียวระวังนะลูกเนี่ย
ลูกผูกไปแล้ว
มันจะเอามาเยอะ
นี่ขนมจากเจ้าอร่อยนะคะเขาจะขายเฉพาะเวลาที่มีงาน นะคะ ที่วัดหันเทาเท่านั้น ยายคนนี้เห็นเขาบอกว่าทำขนมจากอร่อย
ขนมจากครับ ขนมจากใบเตย
อ่ะ อุ้ยทำร้อนๆอยู่เลยเนาะเนี่ย
ร้อนๆแต่ก็ย่างขายหันถูกอย่างเดียว ร้อนๆอร่อยของเขาเนี่ยอร่อยยังลองกินดู